เร็ว ว้าย เริ่มเริ่ม ตายเจ้าเบรกวะนี่
เบส
มันคือถอดแม่กูนะเนาะ ตายโลดตายโลด เขาบอกไงอย่างก็ปล่อยสูตรปล่อยสูตรบอก
แอน
ลืมมัดผมปะ โอ้ยเย็นดีแล้วอะ มันระยะทางกี่เมตรเออ โอ้ โอ้มาเขาโค้งคักแต่พี่ อ้าว <laughs> คุณพี่ก็เลี้ยวเกิน
โอ้โห
พ่อกับพรพ่อกับพรบ้างห้ามหยุดว่าจันเลิม
นะ
ห้ามหยุด
Don't stop
เป็นไง
ขยันเนาะ
ฉันหันใจบ่อิ่ม ขี้แหลกเปียกไปแล้วเดี๋ยวนี้ อีแม่
ลดความเร็ว
เออ เขาคือชิวแถวเบิ่งเนี่ย นั่งเคลียร์โทรศัพท์เล่นใส่อยู่
ลดความเร็วเขาบอกลดความเร็ว
เออ
ยังไง
แต่ลดความเร็วกับใครอยู่แล้ว จวดไหลกับบ่ไหว ไปไหนเออเออเออ สโลสโล ฮะ ไปไหน
ปล่อยมือ
เพื่อนๆของนายอยู่ไหนกันเหรอ
โอ้ เสียวอยู่เนาะ
โย บอกว่าโอ้อะโวคาโดเต็มต้นหนึ่ง คือดกดีเหรอ
ทำยังไง ทำยังไง อ๋อให้มันมันจะไปเอง
เออมันจะพาเราไปเอง
อ๋อ
เออเขาให้เขาหายใจให้เขาพักหายใจ <laughs> อย่าปล่อยมือ ไปบอกว่าอย่าปล่อยมือ เหมือนเข้าเครื่องทำความสะอาดไหม
เออ
พี่น้องเอ้ย อยู่ไปยัง <laughs> เพื่อน
ปล่อยมือ
อ๋อให้ปล่อยมือไม่ใช่อย่าปล่อยมือ เพื่อนๆของนายเป็นยังไงล่ะ พวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะมาเล่นเครื่องเล่นเลยแต่ว่าเราก็ดันซื้อตั๋วให้เขาแบบไม่ต้องถามอะ
ไม่รู้ มัดมือชกไปเลย
เรามัดมือชกเลยเพราะว่า เรามาด้วยกันเราต้องเล่นด้วยกันว่ามีอะไรเราต้องเล่นด้วยกัน อู้ เอาแล้วจังหวะนี้แล้วก็แงนหน้าเซบเงียบขึ้นถึงฟ้า หน้าก็เหลี่ยม ช่วงนี้ก็สิประมาณเที่ยง
เที่ยง
แดดก็จะรุนแรงนิดหน่อยแต่ว่าเราไม่กลัวแดดกีฬาแบบนี้เราห้ามกลัวแดด
adventure
เออ แล้วเรา ก็ไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุด้วยกัน
ซื้อครีมกันแดด
ซื้อครีมมาทาจริงๆเขาบอกว่าให้ทากันแดดแต่เราไม่ทาอย่าว่าฝนตกข้ามเด้อ มันลงบ่ได้เด้ วู้ เหินฟ้าตอนนี้เรากำลังเหินฟ้า ค่าขนาดพี่น้องเอ้ย เราซื้อเอ่อชิปมันจะเป็นเหรียญเนาะ
นี่นี่
มันจะเป็นเหรียญให้คนละเหรียญต่อต่อหนึ่งเครื่องเล่นนะคะ
เออ
ร้อยแปดสิบบอลเริ่ม
แมน
ร้อยแปดสิบบาทต่อรอบต่อคนจริงๆเรานั่งคนละเครื่องก็ได้แต่ว่า
วันยพรกลัว
เราไม่นั่ง
วันยพรเขากลัว
ก็เราคนมีแฟนเนาะเราก็ต้องนั่งกับแฟนด้วยเนาะ
ว้า
ว้า บ่แมนขอยาน <laughs> เป็นไงเฮ้ย ใกล้หอนมองลงไปก่อน วู้ วิวดีมาก ตอนคืนว่าเป็นยังดอกตอนลงอ่ะมันรู้สึกแบบบาดเสียว อ่ะเดี๋ยวนี้ยังวะ ส่งของ เราก็จะไปแบบ slow slow อย่างนี้
อ๋อเราปล่อยมือเลยใช่ไหมนี่ แม่นบอก
น่าจะใช่
ก็ไปเออก็ไป
มันจะไปเอง ได้เวลาแล้วเริ่มฮอดแล้วฮอดยามแล้ว ระยะทางก็ไกลอยู่นะใช้เวลาอยู่ว่ามัน คักอยู่เด้ บอบอบอถือก็ผาดโผนเกินไปอันนี้ถือแบบเขาเรียกว่ามันเป็นแบบ
เป็น
เริ่มต้นอ่าเป็นเครื่องเล่นแบบเริ่มต้นยังเออเบาๆมันยังมีแบบอหย่างก็
เบาๆชิคชิค
zipline เอยอหย่างเอย เออ ฮึบฮึบไปแล้วบัดนี้ ไปแล้วบัดนี้ว้าวว้าว ว้าว <laughs> คุณพี่กับพางเงี้ยนะโพด ฉันเองก็สู่ชีวิตมากเลยนะ เป็นได <laughs> หอดแล้ว อ่า เย่ โอ้ เรียบร้อย
เอาเดี๋ยวเอาได้เลยครับ